สวัสดีชาว Cabal Infinity Combo ทุกคนครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง การบอทสักนิดหนึ่งนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยแอดอยากจะมาแนะนำการใช้ UG Phone นะครับผม UG Phone เนี่ยจริงๆแล้วเป็นโปรแกรมคลาวด์นะมันเป็นการจำลองมือถือนะครับบนคลาวด์เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงครับ ต่อให้คุณปิดโปรแกรมไปหรือว่าคุณจะ ไม่ได้รันโปรแกรมบนเครื่องของคุณเนี่ย UG Phone จะทำงานอยู่เสมอ เพราะนั้นมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถบอทได้นะครับผม แล้วก็แอดขอพูดอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ IP เนี่ยจะถูกจำกัดไว้ที่ 5 นะครับ 1 IP ล็อกอินได้ 5 อัน เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณใช้ UG Phone นะครับ อย่าใช้เกิน 5 เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เกิน 5 มันมีโอกาสที่จะโดนแบนได้นะครับ โดนแบน IP เนาะ ซึ่ง ถามว่า พี่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมล็อกอินไปเยอะๆเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมแบบว่าคุณสลับการล็อกอินอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แอดขอบอกก่อนว่าเวลาในเวลาเซิร์ฟเวอร์ครับมันจะตัดการล็อกอินของเรา1ครั้งอ่ะปกติแล้วมันใช้เวลาประมาณสัก15 นาทีมันถึงจะตัดการล็อกอินอะไรประมาณเนี้ยนะครับจริงๆมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะแต่นี่เราตีเผื่อไว้ว่า 15 นาที เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะล็อกอินเกิน 5 ID นะครับพยายามเว้นระยะเวลาหน่อยนะครับแล้วค่อยล็อกอินนะครับอันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ใช้มา ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า UG Phone เนี่ยใช้งานยังไงนะครับก่อนอื่น นะครับผมแอดจะขอปิดจอนี้ไปก่อน UG Phone เนี่ยคุณสามารถโหลดได้เลยครับจากตัวของ Play Store นะครับหรือว่าจะโหลดจาก App Store ก็ได้นะครับรองรับทั้ง iOS แล้วก็รองรับทั้งตัวของ Android นะครับหรือว่าคุณจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับจะมีส่วนลดมาให้ด้วยนะครับอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยพอคุณโหลดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้คุณทำการล็อกอินนะครับสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยแล้วกดเข้าไปครับผม อ่ะโอเคหลังจากที่คุณกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ครับซึ่ง ของแอดเนี่ยจะมีอยู่แล้ว1จอนะครับซึ่งแน่นอนว่าแอดใช้ มายาวนานมากแล้วนะครับสำหรับตัวของ UG Phone ซึ่งบอทหลายเกมอยู่พอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อจอใหม่นะครับก็ให้คุณมาอีก ให้คุณปัดอ่ะให้คุณปัดจอครับแล้วมันจะเลื่อนมาอีกจอหนึ่งตรงนี้คุณสามารถซื้ออุปกรณ์ได้ครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเกมอื่นที่ไม่ได้กินสเปค หนักมากเนี่ยมันใช้ UVP มันก็ลื่นแล้วนะครับอย่างพวก TSX อะไรพวกนี้ที่เล่นนะครับเพราะว่าเราสามารถปรับต่ำแล้วก็มันสามารถเล่นลื่นแล้วนะครับแต่ว่าพอเป็นตัวของคาบาวเนี่ยนะครับแอดแนะนำว่าคุณควรอัพเป็นตัวของ GVP นะครับผมเพราะว่าตัวของ GVP เนี่ยเอาตรงแล้วมันแพงกว่าตัวของ UVP แค่ไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าให้แนะนำนะใช้เป็นตัวของ GVP เลยดีกว่าเพราะว่าเราจะได้แรมมา4กิกครับแล้วก็ได้ core เนี่ยมา4 core ด้วยนะมันค่อนข้างที่จะ run สเปคของตัวคาบาวไหวนะครับแล้วทีนี้ตรงเลือกแพ็กเกจอะครับหลายๆคนแม่งพลาดนะฮะทุกคนจะไปกดญี่ปุ่นมั่งแหละกดอะไรก็แล้วแต่แล้วครับที่ ping เยอะๆถ้าเกิดว่าเอาใกล้บ้านเราอะคือสิงคโปร์ นะครับสิงคโปร์ใกล้ที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ทีเนี้ย คุณก็สามารถเลือกวันที่จะเช่าได้เลยครับทีนี้เดี๋ยวแอดจะสาธิตก่อนแล้วกันตรงนี้เดี๋ยวจะขอลองไว้ที่7วันนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อที่7วันเนี่ยคุณก็กดซื้อนะครับ เราสามารถเลือกเป็นแบบ พร้อมเพย์ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับเดี๋ยวแอดขอจ่ายตังค์สักครู่หนึ่งแล้วกันทุกคน7วันตกที่98บาทนะก็ดูประมาณนี้แล้วกันนะ หลังจากที่คุณโอนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะมีจอขึ้นมาให้นะครับผม วิธีการตรวจสอบนะครับเราสามารถกดคำว่าอัปเดตความคืบหน้าการสั่งซื้อได้ตรงนี้มันจะอยู่ในช่วงของการดำเนินการชำระเงินนะครับเราต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนถามว่ารอนานไหมจริงๆก็รอไม่นาน นะฮะถามว่า UG4 เนี่ยมันสามารถบอทอะไรได้บ้างคือเกมไหนก็ตามครับที่มันมีบอทจากทางเกมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวของ TSX นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ Ragnarok นะครับผม ทั่วไปเลยมันสามารถบอทได้ทั้งหมดครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกมที่แบบว่าต้องเล่นมือนะครับต้องเล่นมือต้องบังคับด้วยตัวเองนะครับไอ้ยกตัวอย่างอย่างพวก ROV แล้วกันอันนี้จะไม่ค่อยเหมาะ กับการเล่นบนคลาวด์เท่าไหร่เพราะว่าคุณเล่นบนคลาวด์เนี่ยมันก็จะมีอาการหน่วงนิดนึงบางทีอินเทอร์เน็ตของเราอาจจะไม่เสถียรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถทำให้แบบ เราเกิดอาการ lag ได้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ เรารอ restart เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองกดเข้ามาดูนะเผื่อว่ามันค้างตรงจออะไรมาเนี้ยอ่ะพอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ไปโหลดเกมนะครับเราก็ไปโหลดเกมเราจะเข้าที่ Game Center ก็ได้นะ เราจะเข้าที่ Game Center อย่างนี้แล้วก็เนี่ยเห็นไหม Cabal Infinity Combo ครับถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นนะครับให้กดค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์ไปนะครับคาบาวนะฮะ เนี่ยแค่นี้ก็ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดครับแค่นี้เลย แล้วก็ กดย้อนกลับหน่อยนะ กดย้อนกลับหน่อย มันคือมือถืออีกเครื่องนะเพราะนั้นคือให้ใช้พวก ปุ่มอะไรพวกนี้ตามหน้าจอนะครับคุณไม่สามารถกดที่หน้าจอคุณได้นะเผื่อว่าคุณจะลืมนะครับทีนี้ก็กดเข้าที่ Cabal Infinity ครับ อันนี้เดี๋ยวขอปิดเสียงพื้นหลังแล้วกันนะครับเพราะว่าปฏิลิขสิทธิ์ ประมาณนั้นปล่อยให้มันโหลด patch ไปครับ เดี๋ยวโหลด patch แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะครับ ซึ่งอ่ะคุณสังเกตได้ง่ายๆนะ ว่าอันนี้ใช่ UG หรือเปล่า คุณดูตรงนี้ เห็นปะถ้าเกิดว่ามีตัวของ Wi-Fi ขึ้นตรงนี้ อันนี้คือ UG แน่ๆนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอคุณเข้ามาเนี่ยแอดขอแนะนำให้คุณ set up การตั้งค่าก่อนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราเข้ามาที่ Option ครับ ปกติแล้วเนี่ยเราควรจะปิดเงาและเอฟเฟกต์ทั้งหมดครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวของจอก็ควรจะปิดด้วยเวลาที่ตีมอนไปเนี่ยจอมันจะได้ไม่สั่นนะครับ แล้วก็ตัวของการแสดงครับ ตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ควรจะปิดให้เกือบหมดเลย เราเปิดได้แค่บางอย่างครับ อย่างเช่นปิดฟอสวิงของคนอื่นเนี่ยเปิดเอาไว้ได้ครับ ชื่อสัตว์เลี้ยงของฉันเนี่ยปิดไปก็ได้ครับ อะไรก็ตามที่ทำให้ตัวของ การทำงานมัน run หนักทุกคนปิดไปให้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ NPC ชื่อ monster เลือดอะไรพวกนี้ปิดไปได้หมดเลยครับ เพราะว่าเราจะใช้แค่การบอท เท่านั้นนะครับอ่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดจะลอง ตั้งบอทให้ทุกคนดู นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ อันนี้แอดเข้ากับ ID หลักให้ทุกคนดูเลยนะ อ่ะ ไปเลยครับ สักรอบหนึ่งนะครับทุกคนอ่ะ ไปกัน ตรงนี้อย่าลืมนะ เซตให้มันเป็น Infinity นะครับสำหรับคนที่จะฟาร์มนะ อ่ะ ไปครับ แล้วนี่ก็คือตัวของ GVP นะครับ คุณจะสังเกตได้ว่ามันก็ลื่นอยู่นะ ด้วยความที่เราออนไลน์ ผ่านคลาวด์เนี่ยนะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัดนิดนึง แต่เราแค่เอามาบอททุกคน คุณจะไปบอท map ก็ได้นะครับ คุณจะไปบอท dungeon ก็ได้ ซึ่งมัน เกมนี้ต้องบอกตรงว่ามันอยู่ที่แล้วแต่ตัวละครของคุณว่าตัวละครของคุณไหวแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังตีดันได้ไม่สูงมากเนี่ยก็แนะนำว่าก็ควรจะบอท map นะผมจริงๆแล้ว map เนี่ยบอทตรงไหนก็ได้นะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า บอทจุดนี้เท่านั้นบอทจุดนั้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยจุดที่เขาเลือกบอทกันนะครับมันจะเป็นจุดที่แบบว่ามอนอาจจะสแปมเยอะหน่อยหรือว่าอาจจะมีพวก mini boss หน่อยอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ตามหลักแล้วมันไม่จำเป็นต้องบอทอะไรประมาณนั้น นะครับเราสามารถบอทตรงไหนก็ได้แค่ไม่ใช่4 map แรก4 map แรกนั่นก็คือตัวของ Desert นะครับผม map ทะเลทรายอ่ะทุกคน บัดดี้ไอนะครับหรือคือ map หลักของเราอ่ะนะครับบัตรไอเมืองน้ำแข็งนะครับแล้วก็เมืองกรีนนะครับแล้วก็พอร์ตลัก4 map นี้ไม่ควรบอททุกกรณีนะครับมันไม่ค่อยออกอะไรหรอกนะครับถ้าจะบอท ถ้าเกิดว่าเป็น map หลังจากนี้บอทได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น map ไหนก็ตาม นะครับเพราะว่าเดี๋ยว map ที่เราจะค้างบอทกันจริงๆเนี่ยทุกคนมันคือ map 190ครับ ถ้าใครแบบว่า อยากจะฟาร์ม AP ขายไปด้วยนะ map 190 ดีที่สุดแล้วนะครับแต่ยังไม่เข้ามาหรอกอีกสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยดูความลื่นๆนะครับของ GVP นะครับผม สบายๆนะครับอันเนี้ย ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น GVIP นะครับ ซึ่งมันจะแรงกว่า UVIP ที่เคยแนะนำไปรอบก่อนนะครับ GVIP เนี่ยมันจะมีแรมที่สูงกว่านะครับผม แล้วมันบอทได้เกมที่แบบค่อนข้างที่จะหนักขึ้นไป มันจะเป็นตัวของ ROX นะครับผม คาบาว หรือแม้แต่กระทั่ง Night Crow นะครับผมก็สามารถบอทได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวของ GVIP นะครับ แล้วก็แพงกว่า UVIP ประมาณ 2 บาทนะครับ ต่อ 1 วันเท่านั้นเองนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ อีกอย่างนึงนี่อย่าลืมนะครับ เลือกสิงคโปร์นะ มันจะใกล้ประเทศไทยที่สุดแล้วนะผมปิงมันจะได้น้อยๆ ไม่อย่างนั้นแหลกนะครับ อย่าไปเลือกประเทศอื่นนะ ถ้าแหลกขึ้นมาเนี่ยนะผมมันแทบจะเล่นไม่ได้นะผม เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเลือกสัญญาณไม่ดี เล่นยากมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ต่างประเทศก็ดูปิงให้ดีแล้วกันนะครับผม สำหรับท่านใดที่อยากจะใช้ตัวของ UG Phone นะครับผมก็ลิงก์โหลดนะอยู่ใต้คลิปของเรานะครับ ไม่อยากจะบอทเองมีมือถือเครื่องเดียวนะครับ ไม่สะดวกปล่อยบอททั้งวันนะครับ หรือว่ากลัวมือถือร้อนกลัวมือถือพังอะไรก็แล้วแต่นะครับ แอดแนะนำ UG Phone เลยจริงๆนะผมเพราะว่าแอดก็ใช้อยู่นะครับ อย่างที่เปิดให้ทุกคนเห็นช่วงต้นคลิปนะครับผมแม่งใช้บอทมา เป็นเดือนแล้วนะครับผู้ทน เป็นเดือนและใช้คำว่าเป็นเดือนและใช้มา 2-3 เดือนแล้วนะครับ เพราะว่าใช้บอทเกมอื่นมาด้วยนะครับผมโอเคครับ ก็ วันนี้นะครับขอฝาก UG Phone ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมมีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน